สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญพระนอนวัดโพธิ์ หลวงพ่อฤาษีลิงดำและพระเกจิคณาจารย์นะคะ ร่วมกันปลุกเสกค่ะ ด้านหลังองค์นี้จะเป็นหลังภปรนะคะ เหรียญนี้นะคะจะเป็นเหรียญเนื้อทองเหลืองกระไหล่ทองนะคะ สภาพโดยรวมคือสวยสมบูรณ์เลยนะคะ เป็นพระที่สวยสมบูรณ์เลยค่ะ เทียบขนาดกับเหรียญสิบบาทจะเห็นว่าองค์พระมีความสูงน้อยกว่าเหรียญสิบบาทไปนิดหนึ่งนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป แจ้งราคา ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรศัพท์และ เฟซบุ๊ก สามารถทัก เมสเซนเจอร์ ได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ